ครับและนี่ก็เป็น ทุ่นที่ผมจะเอาไป ตกพรุ่งนี้นะครับเป็นทุ่นขนนกนะครับ พอบอดี้เท่าไหร่ไม่ไม่ได้วัดนะครับผมวันนี้สร้างมานะครับเพิ่งมาถึงเมื่อวานก่อนนะครับ ตั้งทุ่นไว้จากบ้านเลยนะครับ ก็ พรุ่งนี้ผมจะตกแบบ บาลานซ์สไตล์จีนนะครับ ก็คือ ผมจะตั้งตั้งสี่ข้อนะครับตกขอเดียวนะ ตกขอเดียวตั้งสี่ข้อนะครับ นี่ครับ มันจะ ยก ยกตัวเบ็ดอยู่ที่สี่ข้อนะครับ ก็เวลาตกก็จะตกอยู่ที่ประมาณหนึ่งข้อหรือสองข้อนะครับ หนึ่ง สอง สามได้หมดครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ รอชมผลงานนะครับว่าพรุ่งนี้จะ <laughs> จะหมาหรือจะแห้วครับพรุ่งนี้ ที่บ่อฮันเตอร์นะครับเปิดซิงที่บ่อฮันเตอร์พรุ่งนี้ครับ ทุ่นขนนกครับอันนี้เป็นทุ่นสั่งทำ พิเศษนะครับนี่ครับ ตีเทพบันเทิงนะ ดูว่าจะบันเทิงหรือบรรทมนะครับพรุ่งนี้ยังไงก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับ